อ่าสวัสดีครับผมมาลองเสียงนะฮะ เป็นเอ่อ F A A M F M Stereo Tuner นะครับของ Sansui นะ เป็นรุ่น T U นะครับ ขีดเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะฮะเนี่ยครับไฟสเตอร์ติดนะฮะ อ่าเดี๋ยวถ้าไฟสเตอร์ติดจะรับชัดครับเนื่องจากห้องนี้นะฮะอับสัญญาณไม่ค่อยมีคลื่นนะครับพอรับได้นะฮะเดี๋ยวจะมาลองกันนะครับ integrate amp ที่ใช้เป็น พิทีโอครับรุ่นโนวาครับเนี่ยลดเสียงเพิ่มเสียงนะฮะ เนี่ยนะฮะลำโพงที่ใช้ลองเป็น Canton ครับผม Eco นะครับเอ่อสองศูนย์สองนะฮะ นะฮะ ขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ เฟซบุ๊กนะครับช่องทางการติดต่อครับร้านเปิดเก้าโมงครึ่งปิดห้าโมงเย็นร้านอยู่ทุกวันศุกร์ครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูลูกเล่นกันครับ อันนี้ก็จะเป็น selector นะฮะเป็น mono นะฮะ auto auto ก็ได้ไฟสเตอร์ขึ้นนะฮะหาสัญญาณนี้เป็น เอ เอ็ม เอ เอ็ม นะฮะ อ่ะเสียง เอ เอ็ม จะดังมากนะฮะ เนี่ยฮะอันนี้ output level สามารถเร่งลดเสียงได้นะฮะ เนี่ยนะฮะ เอ เอ็ม ก็พอรับได้นะครับเนื่องจากห้องห้องไม่มีคลื่นจริงๆนะ เนี่ยนะ เนี่ยนะฮะ อ่ะเดี๋ยว FM นะครับไป auto นะฮะ เนี่ยนะฮะ
เวลาสวมใส่ก็จะรู้สึกฟินไม่อึดอัดนะครับ
เนี่ยไฟสเตอร์ติดนะฮะ
เหมาะกับ
ถ้ารับชัดนะฮะ เนี่ยนะฮะ อ่าเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะฮะ ถ้ารับชัดไฟสเตอร์จะขึ้นนะฮะ
ระหว่างหาอะไรเอามานะครับ
เนี่ยนะฮะ
ครับ ขอบคุณครับ
อ่าเนี่ยนะฮะ
สะสมเป็นแรงบันดาลใจ
ห้องนี้ขนาดไม่ค่อยมีสัญญาณก็รับชัดอยู่นะฮะ เนี่ยนะฮะ พอรับได้นะ
คุณพัดเข้ามาอ่าได้เลยได้เลย แต่เดี๋ยวช่วงนี้เราปรับ
เนี่ยนะฮะ
feel นิดหนึ่งนะฮะ
สภาพสวยมากนะฮะ
คุณเหมียวอ่อนนุชแนะนำมาครับผม
โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวยมากครับ
ความรักสีดำ